ดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปความรักให้คนมีคู่ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟก็ได้แก่เมษสิงห์ธนูนะคะนะ ดูได้ทั้งแบบไทยทั้งแบบตะวันตกเลยนะ แล้วใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นราศีอะไรฟ้าจะบอกไว้ใต้ description box นี้นะคะนะ โอเคค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสุข <laughs> หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าไม่ ไม่แนะนำให้อินจนมากจนเกินไปเนาะ เพราะว่านี่มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ใช้สติในการฟังรับแต่พลังบวกๆไปนะคะนะ คนดี โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะนะ หก ดาบขึ้นมาในตัวตนปัจจุบันของคุณในตอนนี้นะคะ อาจจะมีการห่างกันไปนะคะ ตอนนี้คุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ หรือว่ามันมีความห่างกันไปนะคะ มันเป็นแค่การเดินออกมานะ แต่ว่าคุณก็ยังแบบว่าแอบเฝ้ารอเขานะคะ ยังมีเขาหนึ่งเดียวในหัวใจ ยังรักแค่คนคนเดียว ยังแบบรอแค่คนคนเดียวนะคะนะ รักแค่คนคนเดียว แต่คนคุณก็เป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบยืนยึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเอง แล้วก็แบบว่าชัดเจนในตัวเองค่อนข้างที่จะ คือรักตัวเองอะ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบว่าแต่ก็มีความเอาแต่ใจอยู่นั่นแหละ คือแบบ แต่คุณเป็นคนที่มีเหตุและผลนะ ในสิ่งที่คุณตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะบอกเขาไปว่าอาจจะทะเลาะกับเขาหรือบอกเขาไปว่าเพราะสิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ชัดเจนนะคะ มันเหมือนเป็นมีอะไรปิดบังคุณอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีแบบว่าเหตุการณ์ที่แบบว่าที่เขาค่อนข้างที่จะปิดบังอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามันมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ มันมาแบบไม่ชัดเจนมาแบบว่า เหมือนมีคนอื่น เหมือนมีลับลมคมใน เหมือนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เปิดเผยไปเสียให้หมดอย่างเงี้ยแหละค่ะ คุณก็เลยตัดเขาออกไปนะคะ คุณก็เลยแบบไล่เขาไปเลย อะไร เงี้ย เห็นไหม ทำมือแบบว่าชิ่วๆ <chuckles> คือแบบว่า เออ ถ้า ถ้าไม่ชัดเจนคืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เอานะ ตัดออกไป เออ แล้วคุณก็เดินออกมานะ แต่ว่าคุณก็แบบว่าเฝ้ารอเขาอยู่ เออ เหมือนอยากให้เขามาง้ออะไรอย่างงี้แหละนะคะนะ เพราะว่าคุณนั้นนะคะอยากได้คนที่มันชัดเจน คนที่มาสร้างความสุขมาแบบ คุณคิดแบบว่าคุณไม่เอาแล้วความรักแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากมาก็แบบว่า อืม พร้อมที่จะไปข้างหน้าด้วยกัน สร้างครอบครัวไปด้วยกันน่ะค่ะ ถ้าจะมาแบบว่าไม่ชัดเจนมาลับๆล่อๆอะไรอย่างเงี้ย คุณจะตัดออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ แล้วคนที่คุณตัดออกไปอะ มันก็อาจจะแปลกตรงที่แบบว่า เอ๊ะ นะคะ ตัวคุณเหมือนรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่าชอบเขาไปแล้ว รักเขาไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ รู้สึกว่า ทำไมเรารักคนคนนี้จังเลย ทำไมเรารู้สึกแปลกๆกับคนคนนี้ ผูกพันกับคนคนนี้นะคะ ในเมื่อคุณก็ เอ่อ ออกถอยห่างออกมาแล้ว แต่มันความรู้สึกข้างในใจมันรู้สึก กับคนคนนี้มันทำไมมันมากมายขนาดนี้นะคะนะ อืม นะคะ นั่นแหละ มาดูฝั่งของเขาเป็นไง King of Cups เขาคิดถึงคุณมากเลย เขาก็รู้สึกตัวด้วยว่าเขาชอบคุณ King of Cups ขึ้นมาทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาอะค่ะ เห็นไหม เขารู้สึกว่า เขาชอบคุณ เขาเอ๊ย ไม่ใช่ชอบแล้ว Queen of Cups นี่มันคือความรักแล้วอะนะคะ ตัวคุณก็รู้ตัวด้วยนะ ตัวเขาก็รู้ตัวแล้วว่า อุ๊ย กับคุณนี้มันมีอะไร มันไม่ใช่เล่นๆนะคะ ตอนนั้นตัวเขาอาจจะไม่รู้หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ทำไมเขาไม่ชัดเจน หรือว่าเขาทำไมเขาแสดงออกไปอย่างนั้นนะคะ มันอาจจะทำให้คุณโมโห แล้วก็ตัดเขาออกไป แล้วก็ถอยห่างออกมา อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วตัวเขาตอนนี้เป็นไงคะ อยากมาขอโอกาส อยาก อยากมาขอโอกาสนะคะ อยากจะเข้ามาหาแหละ แต่แบบว่าเหมือนยัง <tsk> กล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ ยังแบบว่า เออ หยุดดูอยู่ ยังแบบว่า อืม จริงๆคือ อยากที่จะมาขอโอกาสจริงๆเลยนะคะ จริงๆอยากจะพุ่งเข้ามาในเร็ววันเลย อยากจะมาตอนนี้เดี๋ยวนี้นะ แบบ คือมันอดทนรอไม่ไหวแล้วจริงๆ อะไรอย่างงี้นะคะนะ แต่ก็ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นพิจารณาอยู่ ยังเหมือนวางแผนอยู่อะว่าจะเข้ามายังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วร้อนรุ่มมากเลยนะคะนะ นะคะ แบบว่า อื้อฮื ไม่ได้แล้วนะคะ รู้สึกว่ารักมากมายนะคะนะ รู้สึกว่า คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขารักอย่างมากมาย อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ มีการวางแผนที่จะมาขอคืนดีนะคะ มาขอเริ่มต้นใหม่ อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาร้อนรนมากเลย เขาตอนนี้หัวใจของเขานี่มันร้อนรุ่มร้อนรนมาก คือ มัน มันวูบวาบเหมือนกำลังจะเสียของรักไป เหมือนแบบอะไรไม่รู้นะคะ เขาแบบว่า รู้สึกว่ามันจะปล่อยไม่ได้ มันรู้สึกว่ามันปล่อยไปไม่ได้นะคะ มันรู้สึก กับคุณนั้น มันรู้สึกแปลกๆนะคะ มันรู้สึกแปลกๆ มันรู้สึกเหมือน เคยเจอกันมาแล้วเนิ่นนาน เคยรู้จักกันมาแล้วเนิ่นนาน เคย เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เหมือนรู้จักกันมาแล้วเนิ่นนาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ หกถ้วยนี่มันคือคู่แท้นะคะ คู่ที่มอบแต่สิ่งดีๆให้กันแล้วเป็นคู่ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เนิ่นนานนะคะนะ ในอดีตชาติเลยนะคะนะ อืม เขาอาจจะเป็นเพื่อนคุณหรืออาจจะเป็น รักต่างวัยก็ได้ค่ะ ใน ในส่วนของคุณเนี่ย เออ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ตัวเขาอาจจะเด็กกว่าด้วยไหม นะคะ อืม ในฝั่งของคุณนี่เป็นควีน ก็ อาจจะสลับกันได้นะคะนะ แต่ว่ามันเป็นความรักที่ต่างวัยกันนะคะนะ นั่นแหละนะคะ อนาคตความรักเป็นยังไงนะคะ ก็ยังแอบมองเฝ้ารออยู่นะคะนะ ยังรอ เหมือนรอ เหมือนมองผ่านโซเชียล เหมือน เหมือนแอบส่องผ่านโซเชียล เหมือนรอมาจากที่ไกลๆ มองมาจากที่ไกลๆ เฝ้ามองอยู่ที่ไกลๆนะคะนะ คุณยังมีอิทธิพลต่อหัวใจเขาอย่างมากมายเลยนะคะ ตัวเขาแบบ คุณมีผู้หญิงที่ คือไม่ใช่ผู้หญิงหรือผู้ชายดีนะคะ ชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นคน ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลยต่อเพศตรงข้าม โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วอะนะ เออ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ถึงตัวคุณไม่ได้สนใจอะไรก็ตามนะ แต่ว่ามันก็จะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ คนก็อยากที่จะเข้าหาเยอะแยะอยู่แล้วนะคะนะ ตัวเขาก็มองคุณอยู่ด้วย แล้วเขาก็แบบว่าแอบหึงแอบหวงด้วยนะ คือแบบปล่อยไปไม่ได้ คือเขาอะหวั่นไหวมากๆเลยตอนนี้นะคะ ในใจของเขาหวั่นไหวมากๆเลยนะคะ อ่อนไหวมากๆนะคะ แล้วก็แบบว่า ยิ่งคุณทำเป็นไม่สนใจเขา ยิ่งคุณแบบเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงาน แล้วก็ไม่สนใจเขาอย่างเงี้ย เออ เขายิ่งแบบว่า อื้อฮือ อยากจะเข้ามาเลยนะคะนะ แล้ว Knight of Pentacles ขึ้นมาเป็นใบที่สองนะคะ นะ แล้วเอ็ด เขาตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ เขาตอนนี้เขาวางแผนอยู่ใช่ไหม อนาคต เขาก็วางแผนแล้ว เขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ มา มาขอโทษหรือมาอะไรก็ตามนะ มันจะมีการคุยกันเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้คุยกันนะ จะมี อ่า การพูดคุยกันเกิดขึ้น แล้วมันเป็นคำพูดที่ดี ไป ไปในทิศทางที่ดีนะคะนะ เออ นะคะ เขาเป็นคนที่มั่นคงนะ เป็นคนที่มั่นคงในความรักนะคะนะ ยังไม่ปล่อยคุณไปไหนหรอกค่ะนะ Judgment ขึ้นมาคุณจะได้รับการปลดปล่อยนะคะนะ จะได้รับข่าวอะไรการสื่อสารบางอย่าง จะได้รับข่าวบางอย่าง จะได้รับการปลดปล่อย The World ขึ้นมาสุขสมหวังนะคะ Strength ขึ้นมา การกลับมาของคนที่มีสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นนะคะ คู่ที่มีสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นนะคะ ที่แบบตัดขาดกันยากอะ เออ นะคะนะ ตอนนี้คือให้คุณรอแบบมีความหวังได้เลยนะคะนะ คนคนนี้จะกลับมาเหมือนมาทวงสิทธิ์ เหมือนมาทวงของรักหรือว่าอะไรของเขานั่นแหละนะ คือเขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ แล้วก็แต่จะเป็นคนที่มีมาด จะเป็นคนนิ่งๆเฉยๆ มีอีโก้ แล้วก็เป็นมาดเฉื่อยชา เอ้ย ไม่ใช่เฉื่อยชาดิ แบบนิ่งๆ มีมาดของเขาคือนิ่งๆ อืม ไม่พูดมาก แต่เวลาพูดนี่คือแบบนะคะ สามารถคำพูดทิ่มแทงคนตายได้อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> อืม นะคะ นั่นแหละนะ ก็คือยังต้องรออยู่นะคะนะ เขาจะกลับเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ จะกลับเข้ามาพูดคุย อาจจะเป็นการพูดคุยกันก่อนด้วยนะ อาจจะเป็นการส่งข้อความมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะนะ เพราะว่าคู่ของคุณนี่อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณคบกับต่างชาติหรือเปล่านะคะ มันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ มีการแบบคนไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เป็นคนไกลนะ แล้วก็ Queen of Wands กับ King of Wands เป็นคู่ที่แมทกันด้วยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะนะ ถ้าคุณก็อาจจะเป็นคนที่ปากร้ายเหมือนกัน ตัวเขาก็ปากร้าย แต่ แต่จะไม่เหมือนกันตรงที่คุณจะแบบพูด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  แต่เขาจะพูดน้อยต่อยหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ อืม ก็จะประมาณนั้นไพ่ทาโร่นะคะ อนาคตก็ของฟ้าก็จะ สิบห้าถึงสามสิบ นะคะนะ มีนานะคะ แล้วฟ้าจะมาดูให้ใหม่อีกครั้งนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะนะ คือบางคู่ก็อาจจะเลทออกไปเป็นเดือน สองสาม เดือนก็ได้นะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้นะ อืม นะคะ มันจะมีการติดต่อเข้ามานะคะนะ มันจะมีการ การคุยกันเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ การพูดคุยกันไปในทิศทางที่ดีนะคะนะ อืม กลับมาคุยกัน กลับมาพูดคุยกันนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Love who you are ค่ะ เขารักทุกๆอย่างที่คุณเป็นนั่นแหละนะคะ คือเนี่ย The Strength น่ะ คือเขายอมคุณทุกอย่างเลยนะคะ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขาอะ ยอมคุณทุกอย่างเลยแหละนะ กลับมาครั้งนี้คือยอม ให้คุณแบบว่า เป็นผู้บงการ <chuckles> เป็นผู้บงการ ชอบบงการ ก็ โอเค ให้คุณบงการชีวิตเขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ Love who you are รักคุณทุกๆอย่างที่คุณเป็นนั่นแหละนะคะ แล้วก็ listen with your heart นะคะ การฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ ฟัง เขาจะฟังคุณมากขึ้น เข้าใจคุณมากขึ้น รับฟังคุณมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ The only thing that is real is love นะคะ สิ่งเดียวที่จริงแท้เลยนั่นคือเขารักคุณนะคะ คือรักแท้ที่เขามีให้กับคุณคือความรักนะคะ สิ่งเดียวเลยที่มี นั่นคือความรักนะคะนะ This could be the one คนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะ Religious factor มันมีความต่างของคุณทั้งคู่นะคะ มันมีความต่างของคุณทั้งคู่ ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษา ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างการเลี้ยงดู ต่างอายุนะคะ มีความต่างของคุณทั้งคู่นะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ คิดบวกอยู่เสมอในความรักของคุณนะ คุณต้องคิดบวกอยู่เสมอว่า เขาถ้าเป็นคู่กันแล้ว เขาต้องดีกับเรานะคะ เขาจะมา เขาจะต้องดีขึ้น เขาจะต้องดีกับเรา เขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อเรา เขาจะต้อง ต้องเป็นคนที่แสนดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ให้คิดบวกกับคนรักอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิด มันว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ว่าเรื่องราวมันจะไม่ดีก็ตาม ให้คุณคิดดีไว้นะคะ ทำได้ไหมหมอฟ้า <chuckles> เออ นะคะ Wedding อืม สิ่งที่คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลนะคะนะ มันจะเกิดขึ้นนะ Wedding ขึ้นมานะคะ คุณจะได้แต่งงานกันนะ หรือไม่คุณก็อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว ฟ้าว่านะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาในช่วงนี้คือ separation น่ะ มันมีปัญหาต้องแยกจาก มันมีปัญหาที่ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้ในตอนนี้ มันมีปัญหาบางอย่างที่มันต้องห่างกันในตอนนี้ ไม่สามารถอยู่ด้วยกันในตอนนี้ มันเป็นลิขิตสวรรค์ เป็นพรหมลิขิตหรือว่าอะไรไม่รู้นะคะนะ มันยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ในตอนนี้นะคะ แต่พวกคุณจะได้แต่งงานกันนะ หรือไม่ก็ ถ้าคุณเป็นคู่แต่งงานกันแล้ว มันก็มีเหตุให้ต้องห่างกันในตอนนี้นะคะนะ อืม เป็น อ่ะ เขาอาจจะห่างไปไปทำงานหรือห่างไปเพราะว่าเขาเป็นคนต่างแดนนะคะนะ ในช่วงนี้มันอาจจะสถานการณ์โลก ไม่ใช่สถานการณ์แค่ แค่เราสองคนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ไพ่รอขึ้นมานะคะ ทุกอย่างต้องมีการอดทนรอนะคะนะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ สำหรับคนที่เกิดชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟของเราก็ประมาณนั้นนะ ฟ้าก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในความรักนะคะ นะ มีความสุขมากๆๆในความรักนะคะนะ ไพ่ก็ออกมาค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่ามันอาจจะมี อ่า บ้างในตอนแรกที่มัน ฟ้าว่าเป็นการใช้คำพูดหรืออารมณ์มากกว่านะคะนะ ที่ แล้วก็มันมีระยะห่างระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็เลยทำให้แบบงอนกันอยู่ในตอนนี้นะคะนะ ยังไงเขาก็ไม่ปล่อยคุณไปไหนหรอกค่ะ จะมาง้อคุณตลอดแหละค่ะนะ คนคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงค่ะ หวงของ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ ชาวธาตุไฟมีความสุขในความรักมากๆนะคะ อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่ารักกันมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ